วันที่ 5 กันยายน 2566 ที่ผ่านมานะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับเพิ่นก็ได้ออกเสด็จนะฮะณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิตนะครับพระราชทานพระบรมราโชวาทให้กับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับนายกคนที่ 30 ของไทยนำคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งจำนวน 34 คนนะครับเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณตนนะครับก่อนเข้ารับราชการ หรือเข้ารับตำแหน่งหน้าที่นั่นเองนะครับ คำว่าเบิงนะครับภาพบรรยากาศนะครับสำหรับนายเศรษฐาทวีสินเพิ่นก็ได้นำคณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ และโอกาสนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นก็ได้มีพระราชดำรัสแก่นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ความว่าข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้พบกับคณะรัฐมนตรีซึ่งได้มาถวายสัตย์ปฏิญาณในมื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่รู้จักกันเพราะหลายคนก็เคยรู้จักกันแล้วและอีกหลายคนก็ยังบ่ได้รู้จักจะได้รู้จักกันและแสดงความยินดีที่มีความศรัทธาเข้ามาบริหารประเทศก็ขอถือโอกาสนี้ให้พรและให้กำลังใจกำลังกายและปัญญาที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อความสุขเพื่อประโยชน์เป็นส่วนร่วมต่อประเทศชาติและประชาชนข้าพเจ้ามีความมั่นใจว่าทุกท่านมีความตั้งใจทุกคนมีความศรัทธาทุกคนก็ขอให้พรทุกท่านให้มีกำลังใจต่อไปในการปฏิบัติหน้าที่ ทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเพิ่นก็ได้นำคณะรัฐมนตรีนะฮะร่วมแถลงข่าวภายหลังที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณเพิ่นก็ได้ระบุนะครับว่าเพิ่นสิน้อมนำกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการและขอยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับเป็นรัฐบาลเพื่อประชาชนและของประชาชนและคณะรัฐมนตรีทุกคนที่มาในมือนี้ก็เพื่อมาเป็นตัวแทนของประชาชนสำหรับรัฐบาลชุดนี้นะครับก็มีความตั้งใจบริหารประเทศเพราะปัญหาภายในประเทศมีมากมายหลากหลายเหลือเกินนะครับเพิ่นกสิทำหน้าที่อย่างบ่เหน็ดเหนื่อยในทุกวันทุกนาทีสิสร้างความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดินในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพร้อมทั้งฟื้นฟูหลักนิติธรรมให้มีประสิทธิภาพโปร่งใสภายใต้หลักการที่มีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อสร้างโอกาสความเท่าเทียมให้ประเทศมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในอนาคตครับ
ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศนะคะในการถวายสัตย์ปฏิญาณนะคะก่อนที่จะปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีคนที่30พร้อมคณะนั่นเองนะคะที่นี่มาเบิงเรื่องของไทม์ไลน์นะคะของรัฐบาลชุดนี้กันแน่นะคะรัฐบาลของนายกเศรษฐานี่แหละนะคะจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเพิ่นมีการถวายสัตย์เรียบร้อยแล้ววันที่6กันยายนเพิ่นมีการประชุมแล้วนะคะเป็นนัดพิเศษนัดแรกกับครม.ชุดนี้หลังจากที่เพิ่นมีการประชุมกันแล้วนะคะก็มีการลงพื้นที่มาที่จังหวัดขอนแก่นอุดรหนองคายก็คือมาตั้งแต่มื้อวานนี้ก็คือวันที่8นะคะส่วนมื้อนี้วันที่9ก็มีกำหนดการที่จะลงพื้นที่ที่จังหวัดหนองคายนั่นเองนะคะส่วนบรรยากาศของการลงพื้นที่ก็คงจะได้มีการนำเสนอต่อไปนะคะแล้วก็วันที่11กันยายนค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นวันที่หลายๆคนจับตาเพราะว่าวันที่11กันยายนจะเป็นวันที่ทางคณะรัฐมนตรีนะคะพร้อมคณะชุดนี้แหละค่ะเพิ่นจะมีการแถลงเรื่องของนโยบายต่างๆที่ได้มีการหาเสียงไว้นะคะตอนที่หาเสียงลงพื้นที่ไปในหลายๆจังหวัดหาเสียงไว้นโยบายใดแน่นะคะนี่ละเพิ่นก็มีการรวบรวมนะคะเรื่องของนโยบายต่างๆนะคะตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่นได้มีการรวบรวมนโยบายต่างๆลงแล้วเรียบร้อยพร้อมที่จะแถลงเสนอต่อรัฐสภาในวันที่11กันยายนนะคะส่วนวันที่12กันยายนค่ะก็จะมีการประชุมครม.นัดแรกนะคะส่วนวันที่18ถึง23กันยาก็จะร่วมประชุมนะคะเรื่องของสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่78นั่นเองนะคะหลายคนกระจับตาค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของคณะรัฐบาลชุดนี้นะคะนั่นก็คือคณะของนายกเศรษฐาทวีสินนี่แหละค่ะเรื่องของนโยบายต่างๆนะคะหลายคนกระจับตานะคะซึ่งทางนายเศรษฐาเองเพิ่นก็บอกว่าตอนนี้เพิ่นมีการจัดทำเรื่องของนโยบายรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือเพียงแค่ขั้นตอนของการที่จะเอามาพิมพ์เป็นรูปเล่มแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็คือมีการพิมพ์แล้วแล้วล่ะนะคะเพิ่นก็มีการมานำเสนอกับสื่อมวลชนกับพี่น้องประชาชนเพราะว่ามันต้องเป็นเอกสารที่ต้องมีการเผยแพร่
ครับ อา ครับ อืม
นะคะเพิ่นก็มีการออกพิมพ์กันเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเพิ่นจะมีการหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลอีกเทื่อหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าพรรคเพื่อไทยนะคะเพิ่นเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและก็จะมีพรรคร่วมรัฐบาลอีกหลายๆพรรคเพิ่นก็จะมีการมาหารือกันถึงนโยบายต่างๆที่จะมีการนำเสนอและก็แถลงต่อ สภาต่อไปนั่นเองนะคะโดยการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะที่คาดว่าจะมีขึ้นในวันที่11นี้นะคะจะเป็นการจัดทำนโยบายร่วมกับพรรคการเมืองต่างๆที่มีการจัดตั้งรัฐบาลนะคะซึ่งนำโดยพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งนะคะเพิ่นก็มีการแบ่งออกเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็คือ1กระตุ้นนะคะ4เร่ง3สร้างนะคะหลายคนก็ว่าเอ๊ะอีหยังนอ1กระตุ้น4เร่ง3สร้าง
ครับ
นะคะนั่นก็คือ1กระตุ้นก็คือกระตุ้นเรื่องหยังกระตุ้นเรื่องคนที่กำลังเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นไวรัลเป็นกำลังเว้ากันอยู่นี่ล่ะเงินหมื่นนี่ล่ะนะคะ
เป็นกระแสแม่นครับ
10,000 บาทนี่สิได้อีหลีบ่หลายคนก็ตั้งความหวังไว้ได้ว่าเอ๊ะ10,000นี่จะเอามาเฮ็ดเป็นเขาเอิ้นว่าเปิดร้านน้อยๆก็ได้เด้เพราะว่า
ครับ
10,000 บาทนี่คือ อายุ 16 ปีขึ้นไปนี่คือถ้าอยู่ในครอบครัวนั้นมีหลายคน แล้วก็เข้ากับเงื่อนไขสามารถที่จะนำเงินก้อนนั้นมาตั้งโตได้มาเฮ็ดเรื่องของธุรกิจ
ครับ
SME ในครอบครัวก็ได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนี่แหละค่ะ นี่ก็คือเรื่องของการ 1 กระตุ้นนั่นเองนะคะ
1กระตุ้นครับ
ส่วน 4 เร่งคือหยังนะคะ 4 เร่งก็คือมีอยู่ 4 ประเด็นที่จะเร่งแก้ไขปัญหานะคะ นั่นก็คือเรื่องที่ 1 ก็คือหนี้สินภาคเกษตร ภาคธุรกิจ และก็ภาคประชาชนนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นวาระสำคัญที่คณะรัฐบาลชุดนี้จะเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องของพี่น้องเกษตรกรและก็ภาคธุรกิจนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็จะเร่งปรับนะคะลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเอง และก็เร่งผลักดันเรื่องของการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว กระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าหากว่ามีการท่องเที่ยวแล้ว เชื่อว่าการท่องเที่ยวมันจะเกิดเรื่องของการจ่ายเงิน
ครับ
การจับจ่ายซื้อของนะคะ ในพื้นที่ในชุมชนมันก็จะเกิดรายได้นั่นเอง เร่งสุดท้ายเร่งที่ 4 ก็คือเร่งแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในเรื่องของรัฐธรรมนูญนั่นเองนะคะ เรื่องนี้ก็จะมีการ เร่งรัดนะคะ เรื่องของการแก้ไข แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนก็คงจะมีการประชาคมประชาวิจารณ์หลายๆอย่างก็คงจะได้ติดตามกันต่อไปนะคะ ส่วนเรื่องของ3สร้างนะคะคุณผู้ชม3สร้างก็คือสร้างรายได้โดยจะใส่เรื่องของการทูตเจรจาเศรษฐกิจเชิงรุกนะคะ เปิดตลาดใหม่ และก็พัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจใหม่ และก็ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนั่นเองนะคะ นี่คือสร้างที่1นะคะ สร้างที่2ก็คือสร้างโอกาสให้ประชาชน สามารถใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์นะคะ แบบใดนะคะ หลายคนก็อยากรู้นั่นก็คือเรื่องของที่ดินนะคะ เอามาสร้างรายได้สร้างอาชีพผลักดันเรื่องของการกระจายอำนาจนะคะ ท่านผู้ว่าหรือว่า CEO นี่แหละนะคะ ส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือว่าซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งซอฟต์พาวเวอร์เฮาก็แบ่งเป็น5ด้านเนาะที่เฮากำลังมีการส่งเสริมกันอยู่นะคะ
ครับ
และการสร้างที่ 3 ก็คือสร้างเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ในมิติด้านความมั่นคงความปลอดภัยสิ่งแวดล้อมและก็ระบบสาธารณสุขนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ คณะรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินนะคะ 1 กระตุ้น 4 เร่ง
3 สร้าง
3 สร้างนั่นเองนะคะ
ครับ
แต่ว่าหลายคนก็คงจะมองตัวแรกนั่นล่ะ 1 กระตุ้นนะคะ เงิน 10,000 บาท
เงิน 10,000 บาท